PMQA หัวข้อที่ สาม การปรับปรุงการให้บริการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการและการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานธนารักษ์พื้นที่แม่ฮ่องสอน รายงานการประชุม มติที่ประชุมเห็นชอบคัดเลือกกิจกรรมการให้ความรู้ ความเข้าใจในเรื่องการชำระค่าเช่า ผ่านแอปพลิเคชันด้านที่ราชพัสดุ TRD Smart Pay ภายใต้โครงการชีวิตง่ายๆกับ TRD Smart Pay เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการช่องทางการชำระค่าเช่า และเป็นช่องทางการติดต่อกับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่แม่ฮ่องสอน โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ Official ชื่อบัญชีธนารักษ์แม่ฮ่องสอน การดำเนินการปรับปรุง หนึ่ง ศึกษาการใช้งานและสมัครใช้งาน ไลน์ Official เปิดใช้งาน ไลน์ Official Account กรอกข้อมูลอาทิ อีเมล ชื่อบัญชีที่ต้องการ ประเภทของบัญชี จากนั้นตรวจสอบข้อมูลการสมัคร เมื่อถูกต้องครบถ้วนคลิกที่เสร็จสิ้น สอง สร้างระบบ ไลน์ Official ให้มีฟังก์ชันต่างๆ Rich Menu คือปุ่มแสดงเมนูขนาดใหญ่ในห้องแชท ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้บริการเห็นได้ชัด สะดวกต่อการใช้งาน สาม สร้างชุดข้อมูลการตอบกลับผู้รับบริการด้วยระบบ เอ ไอ การตอบกลับด้วย เอ ไอ หรือด้วยข้อความอัตโนมัติจะช่วยให้ผู้รับบริการได้รับคำตอบอย่างเรื่องที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว สี่ สร้างชุดข้อมูลการประชาสัมพันธ์ในโอกาสต่างๆ สร้างการ์ดข้อความ หรือวิดีโอข้อความเพื่อประชาสัมพันธ์ หรือแจ้งเตือนผู้รับบริการ หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เทคนิคการดำเนินงาน หนึ่ง เจ้าหน้าที่ต้องมีพื้นฐานในการใช้ ไลน์ Official สอง มีการกำหนดผู้ดูแลระบบชัดเจน สาม ผู้ดูแลระบบควรติดตั้ง ไลน์ Official ลงบนโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ ข้อพึงระวังการดำเนินงาน หนึ่ง ในขณะที่เปิดใช้งานระบบตอบกลับอัตโนมัติ ผู้ดูแลระบบควรหมั่นตรวจสอบข้อความที่ผู้รับบริการเขียนคำขอคำร้องไว้ สอง บางฟังก์ชันมีระยะเวลาจำกัดในการเผยแพร่ข้อมูล ผู้ดูแลระบบต้องคอยตรวจสอบและป้อนข้อมูลใหม่ทดแทน ผลการดำเนินการปรับปรุง ก่อนการปรับปรุง หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ไม่ทั่วถึงเท่าที่ควร สอง บุคลากรและทรัพยากรมีอยู่อย่างจำกัด สาม ภูมิประเทศและระยะทางทำให้การบริการล่าช้า สี่ ผู้รับบริการยังไม่เข้าใจในการใช้แอปพลิเคชัน TRD Smart Pay หลังการปรับปรุง หนึ่ง สามารถเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้อย่างทั่วถึง สอง ลดการใช้ทรัพยากรของราชการ สาม ผู้รับบริการสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้รวดเร็ว สี่ ผู้รับบริการเข้าใจ และใช้งานแอปพลิเคชัน TRD Smart Pay ได้มากขึ้น การจำแนกกลุ่มผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของหน่วยงาน ผู้รับบริการ หนึ่ง ผู้เช่าผู้ใช้ที่ราชพัสดุจังหวัดแม่ฮ่องสอน สอง ผู้ขอรับโอนสิทธิการเช่า สาม ผู้มาติดต่อราชการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หนึ่ง ข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราวที่ปฏิบัติงานในสำนักงานธนารักษ์พื้นที่แม่ฮ่องสอน สอง ผู้เช่าผู้ใช้ที่ราชพัสดุจังหวัดแม่ฮ่องสอน สาม ผู้มายื่นคำร้องขอเช่าที่ราชพัสดุ สี่ ผู้เช่าที่ขอยื่นเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์การเช่า ห้า ผู้ประมูลซื้อทรัพย์ที่ได้มาจากคำพิพากษา หก ผู้มาติดต่อราชการ แบบสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก่อนและหลังการปรับปรุงการให้บริการ สรุปผลความพึงพอใจ และไม่พึงพอใจของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก่อนปรับปรุงการให้บริการ ผู้รับบริการพึงพอใจ ร้อยละ แปดสิบแปดจุดหกสอง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียพึงพอใจ ร้อยละ แปดสิบสามจุดสี่สาม หลังการปรับปรุงการให้บริการ ผู้รับบริการ พึงพอใจ ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย พึงพอใจ เก้าสิบสองจุดสามเจ็ด บันทึกเสนอผู้บริหารทราบ และลงนาม สรุปผลความพึงพอใจของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียถึงประโยชน์ หรือผลที่ได้รับหลังการปรับปรุงการให้บริการ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ทำให้แอปพลิเคชัน TRD Smart Pay ของกรมธนารักษ์เป็นที่รู้จักมากขึ้น สอง ผู้เช่าที่ราชพัสดุมีความเข้าใจวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน TRD Smart Pay มากขึ้น สาม ผู้เช่าที่ราชพัสดุสามารถเข้าถึงข้อมูลและบริการต่างๆของกรมธนารักษ์ได้มากขึ้น สี่ สร้างแรงจูงใจให้ผู้เช่าที่ราชพัสดุเข้าสู่สังคมไร้เงินสด ห้า สามารถเผยแพร่ข้อมูล กิจกรรมให้ผู้รับบริการได้อย่างทั่วถึง ลดช่องว่างการติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้รับบริการ หก ลดการใช้ทรัพยากรของราชการ บริการรวดเร็วผ่านระบบอัตโนมัติ